เล่นคอมอยู่ดีๆ คอมก็ดับขึ้นจอฟ้าแบบนี้มีข้อความอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมด หรือว่ากำลังจะติดตั้งโปรแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วข้อความแบบนี้ก็อยู่ก็ขึ้นมาแล้วคอมก็ restart เอง วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นครับว่าการขึ้นจอฟ้าแบบนี้ปัญหาเกิดจากอะไร พร้อมเราจะมีวิธีแก้ไขครับว่าวิธีแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมก่อนไปรับชม trick วันนี้นะครับผมก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่า trick วันนี้ก็เป็น trick พิเศษนะครับผมเพราะว่าอยู่ในวันอาทิตย์เนาะก็เป็นวันพักผ่อนของผมนะปกติผมจะลงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมพอดีผมไปเจอปัญหานี้ขึ้นมาในกลุ่มถามเยอะมากเนี่ยผมจอฟ้าแบบเนี้ยคือเล่นคอมอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆคอมก็ดับแล้ว restart ขึ้นมาเองแล้วก็ขึ้นจอฟ้าแบบนี้ หรือว่ากำลังจะติดตั้งโปรแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ๆก็ขึ้นจอฟ้าแบบนี้ เราจะมาดูครับว่าปัญหาที่ขึ้นจอฟ้าแบบนี้มันมีอะไรบ้าง แล้ววิธีแก้ไขเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับอ่ะผมจะพูดถึงปัญหาก่อนเนาะอ่ะข้อสันนิษฐานของจอฟ้าแบบนี้นะครับเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลง registry นะครับผม registry นี่หมายถึงเป็นข้อมูลในระบบต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์การติดตั้งโปรแกรมเข้ามาใหม่ หรือว่าการสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่ หรือว่าการลบการอะไรการย้ายข้อมูลเนี่ยมันจะเก็บ log ไว้ทั้งหมดเลยนะผมแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปลบไฟล์ที่ไม่สำคัญทำให้ไฟล์ตัวนั้นนะมัน error แล้วไปกระทบกับตัว Windows ที่ที่มันกำลังทำงานอยู่ มันก็เลยเกิดการจอฟ้าแบบนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานแรกนะครับผมส่วนข้อสันนิษฐานต่อมาก็คือไฟล์ระบบที่เสียหายนั่นแหละไฟล์ระบบที่เสียหายก็คือเป็นไฟล์ตัวของตัว Windows เองนะผมเราอาจจะไปเผลอลบ หรือว่าเราอาจจะไปติดตั้งโปรแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยมีผลกระทบต่อตัว Windows นั่นแหละก็เลยทำให้ไฟล์ของ Windows เนี่ยเกิดการเสียหายนั่นเองนะครับผมข้อสันนิษฐานที่สามนะครับก็คือ driver ของระบบนะครับผม driver ที่มีปัญหาส่วนมากเนี่ยจะเป็นการ์ดจอนะผมการ์ดจอ บางทีเราติดตั้งขึ้นมาหรือเราไม่ได้อัปเดตเนี่ยมันก็เลยทำงานผิดพลาดทำให้เกิดจอฟ้าแบบนั้นขึ้นมานะผมเคสเนี่ยผมจะเจอบ่อยส่วนมากจะเป็น driver ของการ์ดจอบางทีการ์ดจออาจจะเสีย อันนี้ก็ค่อยไปดูวิธีแก้ขั้นถัดไปนะผมอ่าส่วนข้อสันนิษฐานที่สี่นะผมเครื่องติดมัลแวร์หรือไวรัสนะผมอันนี้เราอาจจะไม่รู้ตัวนะเราอาจจะไปเข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยง หรือว่าอาจจะไปติดตั้งโปรแกรมเถื่อนเกมเถื่อนอะไรเข้ามาในเครื่องเนี่ยไวรัสพวกนี้มันก็เลยไปทำให้ไฟล์ Windows เนี่ยเสียหายระบบขัดข้องอะไรต่างๆ ก็เลยเกิดขึ้นก็เลยเกิดการเกิดจอฟ้าขึ้นมาแบบนั้นนะผมข้อสันนิษฐานที่ห้านะผมที่ห้าก็คือฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยอาจมีการโดนกระแทกแล้วทำให้มันหลวมหรือว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยอาจจะเสียหายใช้งานมานานแล้วมันเกิดการชำรุดก็คือตามการตามอายุการใช้งานเนาะมันก็อาจจะเสียหายก็เป็นได้นะผมอันนี้ถ้ามันเสียหายจริงๆเราอาจจะต้องเสียเงินซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับแล้วก็ข้อสันนิษฐานที่หกนะครับผมปิดเครื่องไม่ถูกวิธีปกติเนี่ยเราจะปิดเครื่องเนี่ยเราก็จะมาปิดแบบตรงนี้นะผมกด shutdown ตรงเนี้ยปิดอัตโนมัติแต่บางคนเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วกันนะ เล่นไปอยู่ดีๆเนี่ยไฟดับไฟตกไม่มี เครื่องสำรองไฟนะผม มันก็เลยทำให้เครื่องเนี่ยดับไปโดย ปิดไปโดยแบบไม่ถูกวิธีก็คือปิดไปปุ๊บไปเลย ตัดไปเลยตัดไฟไปเลย ก็เลยทำให้ Windows เนี่ยไม่ได้ detect อะไรต่างๆ ก็เลยทำให้ทำให้ เครื่องมันพังนะครับผม หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้มือไปกดปุ่มปิดเลย วิธีนั้นเป็นวิธีปิดที่ไม่ถูกวิธีนะครับผม ก็อาจจะทำให้เกิดจอฟ้าแบบนั้นได้นะครับผม อ่า ทีนี้เราพูดถึงข้อสันนิษฐานแล้วนะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร ของเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดจากปัญหาใดปัญหาหนึ่งในในหกข้อนี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ ทีนี้เราจะพูดเราจะมาพูดถึงการแก้ไขปัญหาบ้างว่า การแก้ไขปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ใครแก้เครื่องจอฟ้าเนี่ยก็ลองไปทำตามวิธีนี้ดูนะผม อ่า การแก้ไขปัญหาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผม หก ข้อนะหกข้อ อ่า อันดับแรกนะผมสแกนดิสครับผม สแกนดิส อ่า สแกนดิสคืออะไรก็คือเราจะมาสแกนฮาร์ดดิสนะผมว่าฮาร์ดดิสของเราเนี่ยมีการชำรุดอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีการทำงานขัดข้องอะไรหรือเปล่า เราก็มาเข้าที่ This พี ซี นะผม เข้าที่ This พี ซี นะ แล้วมันจะมี Drive C ตรงนี้ครับ เรามาคลิกขวาที่ Drive C แล้วเลือก Property ครับ อ่า เราก็มา Tools ครับผม Tools อ่า เราก็มาเช็คดิสตรงนี้นะผม เช็คดิสตรงนี้ปุ๊บ อ่า กดให้มันสแกนเลย รอมันสแกนสักประมาณ อันนี้มันจะบอกนะว่าสแกนประมาณกี่วินาที ของผมเป็น เอส เอส ดี เนาะ มันก็เลยค่อนข้างเร็วหน่อย ของเพื่อนเป็น hard disk อาจจะค่อนข้างช้าไปนิดนึง อ่า พอมันสแกนเสร็จมันก็จะบอกว่า Windows successfully มันก็จะบอกนะว่า อ่า hard disk ของเราเนี่ยมี error เลยหรือเปล่า ถ้าไม่มี error เนี่ยมันก็จะขึ้น no error นะ เราก็ตัดปัญหาไปเลยว่า hard disk ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน ต่อมาก็คือ startup repair นะผมก็คือเราจะให้ Windows มันซ่อมแซมไฟล์ตัวเองนะผมก็คือมันจะไปหาไฟล์หรือว่ามีไฟล์ไหนเสียหายบ้างมันก็จะซ่อมแซมตัวเอง
อ่าเดี๋ยววิธี Startup Repair นะผมผมจะขอใช้โทรศัพท์ในการถ่ายแล้วกันเนาะพอดีตัวจำลอง Windows ของผมเนี่ยมีปัญหานะผม เรามาที่ปุ่ม Start ตรงมุมซ้ายด้านล่างนี้ผมอ่ากดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็มาเลือก Setting ตรงนี้ครับผม Setting ตรงนี้เนาะมันก็จะขึ้นอ่าเมนู Setting ขึ้นมานะผมอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเรามาเลือกตรงนี้ครับเป็น Update and Security นะผม Update and Security เนาะนี่ครับชัดๆเลยนะผม Update and Security เป็นไอคอนที่เป็นวงรีตรงนี้เนาะกดเข้าไปครั้งหนึ่ง มันจะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะผม เรามาที่เมนูด้านซ้ายครับผมจะมีคำว่าเมนู Recovery นะผมคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งอ่าจะมีหน้าตานี้โผล่ขึ้นมานะผม เรามาคลิกเรามาดูที่หัวข้อ Advanced Startup นะผมจะมีคำว่า Restart Now นะผมเรากดเข้าไปที่ Restart Now คอมมันก็จะ Restart เนาะรอมันสักพักหนึ่งนะครับผมอ่ามันจะขึ้นเมนูตรงนี้ขึ้นมานะผมจะมี สี่ เมนูนะผมจะเป็นหัวข้อ Shoot and Option นะผมเราจะมาเลือกหัวข้อที่ สามนะเป็น Troubleshoot นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ เรามาเลือกตรง Advanced Option ครับ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Startup Repair นะผม หัวข้อจะเป็น Advanced Option นะเราจะมาเลือกตรง Startup Repair ก็คือการซ่อมแซมตัวเองของ Windows นั่นเอง ของผมจะเป็น เอส เอส ดี นะจะค่อนข้างเร็วหน่อย ถ้าใครเป็นเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเป็น Hard Disk เนี่ยอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงนะผม ก็รอมันสักพักหนึ่งครับผมอ่าตรงนี้มันจะให้ใส่เขาเรียกอะไร user password อ่าหรือว่าเป็นโปรไฟล์ของเครื่องนั้นนะผมของผมเนี่ยโปรไฟล์ของผมเนี่ยจะเป็นทีมนะผมผมก็จะ มีรหัสของผมเองนะผม ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันจะมาหน้านี้ครับผมมันจะกำลังซ่อมไฟล์หรือว่ากำลังไป search หาไฟล์นะที่มีที่มีการเสียหายของ Windows นะผมแล้วมันจะซ่อมแซมไฟล์ตัวนั้นนะครับ อพอซ่อมแซมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็กด shutdown ไปครับผม กด shutdown ไปเลย กด shutdown เครื่องดับสนิทแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสิบวินะผมค่อยเปิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมของผมสิบวิแล้วเนาะผมก็เปิดขึ้นมาปั๊บอพอเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เข้าหน้า Windows ปกตินะครับผมแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะผม
อ่าพอทำขั้นตอนที่สองเสร็จนะผมก็คือ Start Repair เนาะเราจะมาขั้นตอนที่สามนะผมก็คือ เอส เอฟ ซี Scan Now คำสั่งนี้จะใช้ใน ซี เอ็ม ดี ก็คือ Command Prompt นะผมเรามาก๊อปตรงนี้ไปเลยครับของผมขออนุญาตก๊อปแล้วกันเนาะเพื่อนๆอาจจะพิมพ์เองก็ได้นะผมผมขออนุญาตก๊อปไปแล้วมาช่องค้นหาตรงนี้ครับผมพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี ครับอ่าจะขึ้น Command Prompt ขึ้นมาเนาะคลิกขวาที่ ซี เอ็ม ดี ครับผม run ด้วย Administrator ครับผม กด yes ไปจะมีหน้าต่างของตรงนี้โผล่ขึ้นมานะผมเราก็วางไปเลยข้อความที่เราก๊อปเมื่อกี้กด enter ปุ๊บ คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งคล้ายๆกับ Startup Repair นะผมมันจะไปค้นหาไฟล์ Windows ที่เสียหายหรือว่าบกพร่องเนี่ยแล้วจะเอาไฟล์ใหม่เนี่ยมาแทนที่ไฟล์ที่มันเสียหายนะผมก็คือเหมือนกับการซ่อมเหมือนแบบเมื่อกี้แหละแต่ว่าอาจจะเป็นคำสั่งที่ซ่อมแซมค่อนข้างอยู่ในระดับสูงกว่า Startup Repair นะผมคำสั่งนี้เนาะก็รอมันสแกนจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมอันนี้มันกำลังสแกนอยู่เนาะอ่าพอมันสแกนเสร็จแล้วนะผมมันก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะก็จะมีข้อความตรงนี้โผล่ขึ้นมานะผมว่ามันซ่อมอะไรไปบ้างนะผมพอเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ restart เครื่องหนึ่งรอบก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทำขั้นตอนถัดไปนะผมอ่าอันนี้ผมจะไม่ขอ restart แล้วกันเนาะของเพื่อนเนี่ยทำเสร็จก็ restart เครื่องหนึ่งรอบนะผมแล้วค่อยไปทำขั้นตอนต่อไปหลังจาก restart เครื่องขึ้นมาแล้วเนาะเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็มา reinstall driver นะผมส่วนมากจะเป็น driver ที่มีปัญหาเนี่ยจะเป็น จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอของเรานั่นเองนะผมอ่าผมจะใช้ตัวจำลอง Windows แล้วกันนะมาที่มุมซ้ายด้านล่างครับพิมพ์คำว่า driver manager นะผมอ่า device manager แล้วทีครับผม device manager นะผม device manager พิมพ์ใหม่แล้วกัน D I V นะผม D E V I C E นะครับผมจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาครับผมแล้วเรากดเข้าไปครับ อ่ามันก็จะขึ้น driver แหล่งรวม driver ของเครื่องของเราทั้งหมดขึ้นมานะผมเราจะไปตรงหัวข้อ display ครับผม display อ่า display ตรงนี้นะมันจะมีการ์ดจอที่เรามีอยู่ในเครื่องนะผมอันนี้จะเป็นตัวจำลอง Windows ของผมนะการ์ดจอมันก็เลยเป็นตัวของ Microsoft ก็คือเป็นตัว default นั่นเองแต่ว่าของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นพวก Intel หรือว่า เอ เอ็ม ดี นะผมแล้วก็มาคลิกขวาที่การ์ดจอตรงนี้ครับแล้วเลือก uninstall driver ครับผม อ่ามันก็จะขึ้นตรงนี้มาถ้าของเพื่อนเนี่ยมีมีตรงช่องตรงนี้ให้ติ๊กถูกคำว่า delete เนี่ยให้ติ๊กถูกเลยนะผมถ้ามีช่องตรงนี้ให้ติ๊กถูกเราติ๊กถูกไปแล้วค่อยกด uninstall นะผมอ่าเรา install ไปปุ๊บมันก็จะถูกอ่าลบ driver ของการ์ดจอไปนะผมพอเราจะดึงเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็มาคลิกขวาที่ตรงนี้ครับผมข้างบนนี้นะเป็นชื่อของคอมพิวเตอร์เนาะคลิกขวาแล้วก็กด scan for hardware ครับ อ่าเดี๋ยวมันจะดึงอ่า driver ของการ์ดจอมาเนี่ยผมมันจะดึง driver ของการ์ดจอมาเองละ พอดึง driver การ์ดจอมาเนี่ยปุ๊บมันก็ขึ้นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเรามาคลิกขวาตรงนี้อีกทีนึงแล้วกด update driver นะผมอ่า แล้วก็ Search Automatic Driver ไปเลย ก็รอให้มัน search กับทางอินเทอร์เน็ตนะผมว่ามันจะเจอ driver ของเราเนี่ยมีการอัปเดตหรือเปล่า ถ้ามันมีการอัปเดตเนี่ยมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เลยนะผม ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นอ่าเนี่ยถ้ามันถ้ามันถ้า driver ของเราเนี่ยอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะผมเราก็กดปิดไปเนาะทีนี้เรามาขั้นตอนตรงนี้ครับผมถอนโปรแกรมที่ติดตั้งล่าสุดที่หรือไม่จำเป็นนะผมในที่เนี้ยเราอาจจะเผลอติดตั้งโปรแกรมอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วคอมเราเนี่ยเกิดการจอฟ้าคือติดตั้งไปปุ๊บจอฟ้าทันที อาจจะมีพวกไวรัสหรืออะไรแอบแฝงมากับโปรแกรมนะผมวิธีถอนก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาเหมือนเดิมครับพิมพ์คำว่า control panel ครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าของเพื่อนเป็นแบบนี้เนี่ยต้องมาเลือกตรงนี้เป็น category ก่อนนะครับผม จะมีตรง ข้างล่างนี้เราจะเขียนว่าโปรแกรม uninstall โปรแกรมนะผมเรากดเข้าไปแล้วก็ดูนะครับผมว่าเราได้ติดตั้งโปรแกรมอะไรเข้ามาล่าสุดหรือเปล่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราเผลอติดตั้งโปรแกรมอะไรเข้ามาเราก็ดูวันที่นะผมว่าวันที่ล่าสุดที่เราติดตั้งโปรแกรมเข้ามาเนี่ยเป็นวันอะไรอาจจะเผลอติดตั้งเข้ามาวันนี้ไงก็ดูว่าวันวันเนี้ยเรามีโปรแกรมอะไรไหนเรามีโปรแกรมอะไรติดตั้งเข้ามาบ้างมันก็จะบอกนะครับเป็นวันที่แล้วก็เดือนแล้วก็ปีนะผมตัวอย่างก็เป็นยี่สิบแปดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ไปไล่ดูนะครับว่ามีโปรแกรมอะไรที่ติดตั้งมาล่าสุดหรือเปล่าหรือโปรแกรมอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็ถอนออกนะผมบางโปรแกรมเนี่ยมีไว้ก็หนักเครื่องนะผมก็ไปถอนออกซะวิธีถอนก็กดเข้าไปที่โปรแกรมครับแล้วกด double click ก็ได้ double click แล้วก็มันจะมีคำถามขึ้นมาให้กดคุณต้องการถอนโปรแกรมนี้จริงหรือเปล่าก็ตอบ yes ไปนะผมมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะผมขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการ restore เอาเป็นการ restore เอาสถานะล่าสุดก่อนที่มันจะจอฟ้านะผมเรามาก๊อปคำสั่งนี้ไปครับผมอ่า ผมขออนุญาตก๊อปแล้วกันนะเพื่อนๆอาจจะพิมพ์ก็ได้นะผม แล้วเราก็มาช่องค้นหาตรงนี้ครับพิมพ์คำว่า run ครับ run อ่าตรงนี้แล้วกด enter ครับจะมีช่องหน้าต่างนี้โผล่ขึ้นมาแล้วผมเราก็วางข้อความนี้ลงไปกดโอเคครับผม อ่ามันจะขึ้น restore system ก็คือการย้อนกลับระบบไฟล์ต่างๆที่มีที่มีการตั้งค่าไว้เนี่ยของเราเนี่ยอาจจะขึ้นมาแบบนี้ หรือบางคนอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะผมบางคนอาจจะขึ้นแบบนี้ก็กด next เลยนะผมหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ขึ้นแบบนี้อาจจะอาจจะอยากเลือกว่าเราจะ restore กลับไปวันที่เท่าไหร่แล้วก็มาคลิกถูกที่ choose a different restore point ตรงนี้นะผมแล้วกด next ไป มันก็จะขึ้นนะผมว่ามีสถานะอ่า Windows ของเราเนี่ยมีวันไหนบ้างอาจจะย้อนกลับไปถึงเดือนที่แล้วเดือนก่อนหน้าที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วมันก็จะมีตรงนี้ผมเพื่อนๆต้องการย้อนกลับไปประมาณเดือนไหนเนี่ยก็สามารถคลิกแล้วกด next ได้เลยนะผมเนี่ยของผมเนี่ยเป็นวันที่สี่เดือนเก้าเนี่ยก็คือเมื่อวานสามารถก่อนมันเมื่อวานเนี่ยไม่ได้จอฟ้านะแต่วันนี้จอฟ้าแล้วเราอาจจะกดเลือกตรงนี้แล้วก็กด next ไป มันก็จะย้อนกลับไปสถานะของ Windows เมื่อวานเนาะที่ไม่ได้เกิดการจอฟ้านะผมอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับผมที่เกิดการจอฟ้าเนาะก็ลองนำไปทำตามแล้วก็ปรับใช้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าทำตามวิธีเหล่านี้เนี่ยจอฟ้าเนี่ยมันหายไปหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครเนี่ยทำแล้วไม่หายเนี่ยผมแนะนำให้ลง Windows ใหม่ก่อนนะครับผมลง Windows ใหม่ปุ๊บ มันอาจจะหายก็เป็นได้นะผมก็คือมันจะล้างทุกอย่างของเครื่องเรานั่นแหละก็คือไวรัสอะไรก็จะสูญหายไปด้วย ก่อนจะลง Windows เนี่ยก็ backup ข้อมูลออกมาไว้ในฮาร์ดดิสก์ก่อนอ่า external hard disk ก่อนนะผมเพื่อข้อมูลเราเนี่ยจะได้ไม่หายนะเพราะว่าการลง Windows เนี่ยมันเป็นการล้างเครื่องนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ